กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเด้อสุขุสุคนว่า เอฟ ซี ฟังลาวฟังไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอามาพ่อกันตอนนี้หลังจากสั่งกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ทางสบุญกับสิพาพี่พน้องไป เลาะเบิงหรือว่าเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดหยังตอนนี้ อ่ามื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มคือฝนสิตก แต่บ่ฮู้ว่าฝนตกอยู่ทางใด โอ้บ่มีแดดเลยมื้อนี้แต่ว่า ครึ้มๆเงียบเหงาจังใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เพราะว่า อ่าบ่แม่น้องมวยก็ คือบ่ได้มาบ่หรือว่าจังใดเนาะ พาเดี๋ยวสบุญสิพาไปเลาะเบิ่งทางให้สร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วจักเพิ่นพากันเฮ็ดหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ เดี๋ยวไปไกลพู มืดฟ้ามืดฝน ครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ยพู โอ้โต สงสัยเพิ่นขึ้นเกียนปัดไม้วัดตอกแล้วบัดนี้ อืม กินข้าวกินน้ำแล้วมันบดโดยเพิ่นโดดขึ้นไวเนาะ บ่ได้พักผ่อนบ่ซ้ำบ่จ๊ะกินข้าวแล้วนี่ โอ้
แล้ว
ขึ้นเกียนชนไม้ล่ะ อืม อ่ะ เนี่ย ทำไว้ทำไว้ โอ้ยยามได้สิแล้วติเล็กเอาเล็กตัดเอาบ่ได้บ่เอา <laughs> เดี๋ยวเบิ่งคือบ่มีฮอดขี้เลื่อยลงมาแท้
ก็ได้แล้วเอาตัวตัด ต้องใส่ตรงนี้แล้วบัดนี้
บ่ เพราะเดี๋ยวเบิ่งโดนบ่เห็นว่าขี้เลื่อยคุ โอ้ เออจักยามได้มันสิขาด
แล้วเหิงดอก
อืม แหม โอ้เราเกลียนจนแล้วเว้ยเราทั้งผู้ โอ้ทั้งผู้นั้นก็ย่างย่อยย่อยไป แบบขึ้นย่างอยู่กลางเดินเลย โอ้ เขียนสนไม้สนตอกก็ เอาหลังมามุงแล้วเนาะ โอ้ สำเร็จเบิดแล้วมีแตะเกียนไม้ออกแล้วก็ ซื้อหลังมามุงใส่ก็ได้ส้นแล้วเนาะไอ้
ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ทางคนก็ได้ หลังที่พากันมัดเลขมัดลา ไปทางใดเด้ทางลูกสาวนี่กินข้าวคือบ่เห็นจักคนเนาะ ไปหาสู้ไข่มดแดงบ่ ใส่พากันไปหาแย่ไข่มดแดงแล้วตามเบิ่งนี่ นิ่งเพียกแล้วบัดนี้เนาะ เออตัวโห มันออกหาสิบเซนบ่
หกสิบปลายเซน
อ๋อ
แต่ที่นั่นพอดีนะเจ็ดแผ่น
อืมพอดีเจ็ดแผ่น
ตัวหนาเม็ดนะ
โอ้หน้าแมทรอดที่สำบายที่
แม่น
เจ็ดแผ่น
สามเม็ดเม็ดมันมันตกอยู่ว่ามันถ้ามุ่งเลยมันเลือเม็ดหาเซนนะ
โอ้
เห็นว่าตอนมันยังเป็นแผ่นมันเม็ดมันสองมันเม็ดสิบเซน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เจ้าเคยไปซื้อนะ
เลย ทางพอเสียงเพิ่นได้ฮู้เว้าอยู่ว่าว่าสิได้มาเมื่อใด
ว่ามือว่าว่าในมือฮื้อว่า
อ๋อก็สิเป็นมื้ออื่นเนาะ
ก็เป็นเป็นอื่นแล้ว
มื้ออื่นเพิ่นมาก็สิได้โมงแน่หน่อยมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
แอนมือฮื้อก็ที่เดมุง
ทางนี้มันแล้วอะไรโมงพอได้ส้นได้บ่ถือฝนตกติ <laughs>
เป็นว่ามือฮื้อกะ
แม่น หามเตียงขึ้นก็ได้อีกนะบ่มีเปก็ได้ ถึงเถื่อฝนตกก็พอได้ส้นได้เนาะ โอ้ แล้วแล้วรอแต่ตัดไม้บาดนี้ โอ้โหตัว พักแน่อะไร
มันพาขึ้นว่านี่
ฝนก็สิตกห้ำแล้ว
มันลงหมดเลย
ตัดแล้วกันเด้อแล้วว่าจังตก ทางพี่สองบัดนี้ ทางพุ่นสาม โอ้ต้องเรียบร้อย อามอุ้มทุ่ม บ่ได้
สบายดี
โดยสบายดี ไม่อันนี้ยังบ่ได้จุ
หัวสิงไข่เขาป่งแล้วแม่บุญ
ฮะ
ได้หัวสิงไข่เขาปลูก
เออใส่โอ้ โดย นี่แม่บุญสิบอกเห็นว่าขี่ขี่ขี่เท่าไฟดำๆนี่เจ้าฮุบมาใส่รถมันสีงาม หดเช้านี่บ่ เด้อันนี้ก็แตกอันนี้คันงัวบ่ดึงมันก็สิแตกกว่านี้อยู่ดอก งัวแบบไป ไปแหกมานซะมือนะ พักไอ้นั่นว่าน่ะ กบมังเด่นบ่ เออเด้ ลำคาก็เขียวเลยแต่ว่าท่านได้ถอนยอดขึ้น
ปล่อยแป้นอะไรจะแพ้
อืมโอ้ อ้าเตอ เมื่ออื่นเมื่อนี่สงสัยที่ได้ดังไฟเพียงย้อยช่วงฝนสิตกแท้อันนี้ อ้าเตอ เดี๋ยวต้องมันมันติดแล้วเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นน้ำเหงามันมาเลย ฮะ แล้วมันแตกขึ้นเองมันดอก มันแตก
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ติดคือกันเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นตามแนงมันเบิ่งติดกูอันอยู่บ่ นี่
ติดแล้วกัน
ติดแล้วตัวนี้ นี่เห็นว่าอันดำๆสินี่งามได้ไหมนี่ขี้ฝุ่นนี่ อันนี้มันงัวดึงเด้เดี๋ยวมันกำลังคืน อ่าตัวงัวบ่ดึงมันก็เคี้ยว
เป็นเขียว
อ่า ขี้ฝุ่นไฟเขาเคลียร์ใส่ ใส่ งาม โอ้
ตอกก็อยู่เรื่องแหละ ก็ยังบ่มี มีมีมีเนาะ
ยังยืนไม่แป้นขึ้นบ่วะนี่ เอาไปใกล้อีละโอ้ อ้าวยังเด้ผู้แวะแวะอือติตู้ผู้ อยากฟ้อนบ่จัก นะจังใส่อยากฟ้อนแน่อันนี้ ยังแลยังอะนะ ล่มได้
ลมใครอยู่เตะตะปูเด้อ
เหยียบตะปูมีแห้งนะเนาะ
ไอ้บ่แดดเลือดบ่ไหลปานใด
<laughs> เลือดกล้ามมันห้อนมันเย็นดิ โอ้ หืม ว้ายเอาเลยเอาเลย โอ้ เบิ่งสร้างเพิ่นแทกเฮือนงามก่อน อ่าโอเคโอเคกินกันเลยล่ะ โอ้ พอสร้างว่าได้ขึ้นหลังเฮือนแหละเอิ้นปานใดก็บ่ลงได้แล้วว่ะ โอ้ อ๋อไว้ขึ้นไปเหยียบพอได้นั่งตัดเนาะ โอ้ โอ้ เอาแผ่นเดียวเห็นบ่เอาอีกบ่
เรื่องแล้ว
นั่นวะ อะไรอยากนั่งตูดไป ทางพี่ก็มัดเล็กเลยทางพี่ก็ได้ผู้โอ้เธอ อันคันว่าชาใจนี่ <laughs> ว่าอยากเอาไปทางของว่าพัดตัวผู้นึงว่า <laughs> ไปควัดถ่า ถ้าเกิดเป็นน้องมวยกับเพื่อนบอกออกมาแล้วมันนี่เนาะ
คือระยะไปพูดเรือพูดแล้ว
ฮะมืออื่นบ่ รอสังกะสีติ
ว่าเพื่อทานสักทีเด้
อ๋อ
อยู่นี่มันก็เบิดนะกอเลยนะอยู่นี่ก็ได้
เบิดแล้วบ่นี่
เบิดอะไรนี่
มีเท่าเทคานนี่ก็จบเลยติ
นี่ข้ากับทาดินเขาแล้ว
เออโอ้โอ้ วัด
ทำลา ทำลาเดิมมาแล้ว
โอ้
ผลได้ติ
<laughs>
ว่าก็อ้อมแล้วคนเขา
ฮะยังก็
เงินมาก็อ้อมแล้วคนเขาอีก
<laughs> คนข่าวแรกเขาเจ้าเฮ็ดตะลอกเพิ่นเอิ้นหยังเฮ็ดขันเป็นห้องเป็นห้องนะ ทำสิทำสิค้นเนาะ อ่า โอ้
เต็มนี่ก็ตาดีมันก็บ่ได้
<laughs> มัดเล็กมัดลาแล้วได้เวลาเลย ต้องห่วง อืม บางทีก็ประมาณเจ็ดแผ่นใช่ไหมรถ
อืมเมตรเจ็ด
อืมเอา
แปดเมตรเจ็ดสิบหก แปดเมตรเจ็ดสิบหก
เบิ่งไปเลาะเบิ่งทางนั้นกัน โอ้ต่อ พวกเขามาเบิ่งทางในคักเลย โอ้ ประมาณเจ็ดแผ่นแล้ววะหน้าแมท อ่าเป็นขั้นเป็นตอนไป ติดตามงบประมาณมี โอ้ อืมต่อ
เจ็ดเมตรห้าสิบสอง เจ็ดเมตรเจ็ดสิบ
สำเร็จไปเทื่อละขั้นตอน นี่ก็ได้โอ้ ตุ้ย ทางสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พู้ทางพุ่นก็มัดเหล็กเซลๆอยู่ หันมากินชมก่อน กินชมอย่างเด้ทางนี้ล่างแล้วบ่ ฮะ ฮะ
กินเลย
ใส่เบิ่งดูบักกะทัน ว้าวมาเด้อสร้างให้กินชมเด้อ
มันกระทันหวานมันบ่ถึกกระทันสด
อันนี้ อืม ลายแตกเด้
เออปลาลูกที่ผม
ว่ากลืนน้ำลาย
อ่ะแม่แม่บุญ
อ่ะกินก่อนกินก่อน เด้หมักทานชมตัวนะ
บ่สมคือกัน
แม่นบ่ มีแต่มะขามได้ชมเนาะ
แต่บ่มี
<laughs> บ่ได้มีนอนวะ
หวานหวานหวาน
หมักเพื่องกับหวาน อ้าว ต้องหมักม่วงพูนไรสุก อืมอุ้ย พบกัน นะกินตามสบาย สร้างเพิ่นก็ได้ กำลังเห็ดกำลังนั่นอยู่ เออ สำเร็จไปแล้วหนึ่งขั้นขั้นตอนนี้เหลือแต่โมงบัดนี้ ตัดแล้วก็โมงเนาะ อ่ะทางในคลิปนี้สบุญก็สิขอจบสำนี้ซะก่อน พูดแหละพอกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สบุญก็เสียลาพระจากไว้ซะก่อนเนาะสบุญกับคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีวัดสุขุทุกคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา และคลิปนี้ไปแล้วสามหลังพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าดีเด้อ อ่ะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน